วันนี้กูโพสต์ไปหาปารีนาเรียบร้อยแบบสุภาพแต่วันนี้ปารีนามึงดูอยู่ไหม มึงดูอยู่ไหม อีเอ๋ มึงดูอยู่ไหมกูขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายอาการของกูที่ถูกต้องคือปอดอักเสบรุนแรงนำไปสู่ภาวะ การหายใจล้มเหลวมึงเข้าใจคำนี้ใช่ไหม นะสรุปไปเลยนะฮะติด ปอดอักเสบรุนแรงนำไปสู่ภาวะการหายใจล้มเหลวมึงแหกตาดู มีเลขที่บัตรประชาชนกูเดี๋ยวมิจฉาชีพมานะมึงแหกตาดูซะ มึงแหกตาดูสื่อนกหวีดทั้งหลายแหละเดี๋ยวกูจัดการมึงทีหลังมึง enjoy ไปก่อนไอ้สัตว์ทั้งหลายแหละมึง enjoy ไปนะ มึง enjoy ไปก่อน จบนะ ส่วนเรื่องคุณหมอใดๆ ที่เขาทำละเมิดผม ผมจะทำเป็นเรื่องส่วนบุคคลเพราะมันไม่ทำให้ประเทศชาติจะลงขึ้นเดี๋ยวกูจัดการเอง แต่ต้องขอบคุณคุณหมอวรวุฒิจันเจือมาศเป็นหมอ เจ้าของค่ายผมที่ดูแลทั้งหมด และมีหมอสองท่านแต่บังเอิญว่าไม่ได้ใส่ชื่อมาดูเลือดตับไตและดูรังสีทั้งหมดฟิล์มเอ็กซเรย์จบเรื่องนี้ไม่ต้องมาพูดถึงแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะปารีณามึงนี่มันเลวจริงๆมึงเสือกสัมภาษณ์มึงพูดได้ยังไงว่าน่าสมเพชกูมึงพูดได้ไงเอ๋มึงเหี้ยมากเลยนะมึงพูดได้ยังไงว่ามึงด่ากูว่าดูแล้วน่าสมเพชนอนแล้วไม่ได้แย่งเตียงชาวบ้านกูอยู่ในภาวะหัวใจจะล้มเหลวผ่านมาก่อนกูจำเป็นต้องอยู่และอยู่ก็อยู่เรื่องของกูมึงไม่ต้องเสือก กูถามจริงๆมึงเป็นเหี้ยอะไรนะมึงชอบเสือกกับดารานักมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไปยุ่งอยู่กับพวกมึงนู่นศิระสนธยานู่นแก๊งสามชาตินรกของมึงอะ ฮะ กูตั้งให้เลยเอ๋ศิระสนธยาแก๊งสามชาตินรกครองเมืองเหี้ยทั้งหมด เลวทั้งหมด นรกส่งมาเกิดทั้งหมดกูจะพูดอย่างนี้มึงมีปัญหาอะไร มึงจะมีปัญหาอะไรมึงเหี้ยมากเลยอ่ะมึงพูดอะไรของมึงกูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจในสิ่งที่มึงพูดเลย นะมึงเพ้อมึงพูดเองเออเองแล้วมึงก็บอกกูจัดนางงามนางงามกูขายแฟรนไชส์ขาดกูไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาจังหวัดไหนมึงมาดูสัญญาเดี๋ยวกูจะเอามาให้ ไม่ได้เกี่ยวเลยกูไปธุระกูไปงานกูไปงานกูไปสวอปกูมีเอกสารทุกอย่างเขตก็ตรวจแล้วเขารู้กันหมดไม่เกี่ยวอะไรกับกู มึงนี่แม่ง สมควรแล้วที่มึงร่วมแก๊งกันได้ที่นายกบอกว่ามี 84,000 เซลล์ในสมองอะนายกพูดเองนะนายกประยุทธ์เขาบอกเขามีสมอง 84,000 เซลล์กูไม่อยากจะหัวเราะชิบหายเลย ปัจจุบันกูบอกให้เอ๋ มึงดูอยู่กูรู้มึงทนดูหน่อยแล้วกันนะกูรู้ว่ามึงดูอยู่หน้าขาวๆซีดๆคิ้วตกๆจมูกสั้นๆนะมึงอ่ะเอ๋มีคนเดียวอ่ะนรกส่งมาเกิดมีคนเดียวเลวเหี้ย กูไม่กลัวมึงหรอกมึงจำเอาไว้นะ สมควรและที่มึงคอยเลียประยุทธ์มี 84,000 เซลล์ในสมองกูชอบมากเลยบอกเองเออเองประชาสัมพันธ์เองว่ามีสมองแค่นี้กูเข้าใจ มนุษย์ธรรมดาอย่างปกติ มีประมาณสักเกือบแสนเซลล์แสนล้านเซลล์ ปี 8.6 หมื่นล้านเซลล์จนถึงประมาณสัก100,000 ล้านเซลล์ขึ้นอยู่ความ genius แต่ของมึงมันมีแค่ 84,000 ไง 84,000 นะ คนที่มึงเลียอยู่มีแค่นี้มันก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะธรรมะเสมอกันนะมันพอๆกันแหละ มึงรู้ไหมกูหาข้อมูลมาให้เพิ่มแมลงสาบกูเรียนสมัยเด็กๆต้องมีเซลล์สมองประมาณ1 ล้านเซลล์แล้วมึงคิดดูสิหัวหน้าแก๊งมึงมี84,000 เซลล์อะแมลงสาบ1ตัวต้องมี1 ล้านเซลล์อะมึงคิดดูว่าสมองพวกมึงน้อยกว่าแมลงสาบกี่โอ้โหกูนับไม่ถ้วนอะเหมือนมีแบบเซลล์ติ่งเล็กๆนิดเดียวของแมลงสาบอยู่ในสมองกูจึงไม่แปลกใจที่มึงชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนะเสือกดาราตลอดมึงชอบเสือกมากไปเสือกอะไรกับเขากันนักกันหนาไปเสือกกับมดดำอย่างเงี้ยมึงไปเสือกอะไรกับเขาฮะไปเสือกกับคนนู้นคนนี้ล่าสุดเสือกอะไรกับนุ้ยเชิญยิ้มฮะไปยุ่งอะไรกับเขาอีกวุ่นวายเหลือเกินนะพวกมึงบอกได้เลยนะมึงไม่ต้องไปยุ่งมึงอ่ะมันพวกนกหวีด มึงต้องไปยุ่งกับดารานกหวีดจำไว้นะมึงต้องไปยุ่งกับดารานกหวีดกับดารานกหวีดเยอะแยะมากมายมึงไป enjoy กับดารานกหวีดที่เป่าให้ออกมารัฐประหารและมึงก็ได้เป็นสส แล้วมึงก็ได้ดูแลได้เลียป้อมเลียประวิตรเลียตั้งแต่ซอกตีนจนถึงซอกหัว วันหลังเลียให้ตื่นด้วยนะ เลวจริงๆแม่งประเทศลำบากมากแล้วประเทศยังต้อง noisy pollution จาก อีบรรดาพวกนี้อีกนะฮะส่วนปรินานะกูขอเตือนเกือบจะเป็นครั้งสุดท้าย มึงอย่าไปยุ่งกับใครเขาเยอะช่วงนี้ดวงตก อย่ายุ่งเลยเจ้าสัวเขาบอกแล้วว่าจะต้องสละอะไรบางอย่างในเรือมันอาจจะเป็นขยะซึ่งมึงเป็นขยะกูบอกได้เลยมึงมันคือขยะของสังคมมึงมันคือขยะของราชบุรี กูเป็นคนราชบุรี นะฮะเกิดคนละอำเภอกับมึง นะฮะแต่ตั้งแต่เกิดมากูก็รู้สึกได้ยินชื่อเสียงพ่อมึงแต่กูก็นั่งวิเคราะห์นะว่ามึงแม่งมันเอาความคิดอะไรมาเหมือนใครวะเมื่อไม่นานนี้โอ้กูเพิ่งนึกออก พ่อมึงกัดกับหมา พ่อมึงไม่พอใจหมา ริมถนนพ่อมึงอยากจะตีกับหมากูถามนิดนึงพ่อมึงทำไมไม่ลงไปกัดกับหมาทำสี่ขาแล้วกัดกับมันให้มันแฟร์กับหมา มึงยังไม่แฟร์กับหมาเลยพ่อมึงเดินไปหยิบปืนมายิง6 นัดหมาตาย พ่อมึงฆ่าหมา ทุกคนพิมพ์ให้หน่อยเด พ่อปารีนาฆ่าหมาพิมพ์ให้หน่อย คิดดูนะ มึงเป็นคน หมาก็คือหมา ต่อให้มันจะทำอะไรมึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรมันขนาดนั้น อย่างมากมึงก็แค่เอาตัวมึงหลบไปกูถามว่า มึงเดินไปหยิบปืนที่รถหมายความว่ามึงสามารถเดินกลับไปที่รถได้แล้วมึงทำไมไม่ขึ้นรถหนี เพราะนิสัยแบบนี้ไง หรือถ้ามึงไม่พอใจมึงจะต้องกัดกับหมาให้ได้ทำไมมึงไม่ลงไปเดินสี่ขาแล้ววิ่งไปกัดกับมัน นรก ไส้เดือน ควาย ควาย ควายทั้งบ้านบ้านเนี้ยควายทั้งบ้าน มึงเอา ป่าไม้กูไป มึงเอาป่าไม้กูไปทุกคนช่วยพิมพ์มันยาวนิดนึงปรินาเอาป่าไม้พิมพ์เลยปรินาเอาป่าไม้เราจะได้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เพราะตอนนี้ขึ้นไอคลาวมันจะรู้ปรินาป่าไม้ปรินาป่าไม้เอาไปเลย กัดกับหมา แดกป่าไม้ <coughs> แต่มันก็เคยประกวดนางงามนะปรินาเนี่ยไปนั่งดูมันประกวดนางงามถ้ามึงประกวดมิสแกรนด์ปรินาถ้าคนอย่างมึงประกวดมิสแกรนด์กูไปแอบดูมาแล้วเวลามึงเดินทุกอย่าง everything เลยประกอบกับโอเคถ้าเกิดสมมุติว่ากูเป็นคนตัดสินกูจะต้องรู้กำพืชมึงก่อนนู่นนี่นั่นพ่อมึงกัดกับหมาได้นู่นนี่นั่นพ่อมึงแบบสามารถที่เอาปืนมายิงหมา6 นัดรัวๆแล้วก็เดินยิ้มยิ้ม กูให้มึง2ตำแหน่งให้ตายเถอะกูให้รางวัลมึง2ตำแหน่งมึงประกวดเร็วไปนิดนึงนะฮะถ้ามึงจะประกวดมิสแกรนด์อีกเดี๋ยวกูเปิดให้มึงประกวดเป็นกรณีพิเศษมึงกล้าประกวดไหม เอ๋มึงกล้าประกวดไหมอายุมึงเท่าไหร่กูไม่สนใจกูจะแหกกฎไว้ให้ข้อเดียวกูจะให้มึงคนเดียวเลยมาประกวดกับผู้หญิงทั่วไปที่มีกติกาปกติกูให้ทุกอย่างมึงเป็นผิดปกติหมดเลย มึงจะ50แล้วมึงประกวดได้เอาไหมมึงลงในนามอะไรก็ได้จังหวัดมึงก็ได้เอาไหมโอ๊ยไม่เอาสิจังหวัดมึงคือจังหวัดกูกูไม่เอาเสื่อมเสียมึงไปหาจังหวัดใหม่นะฮะเอาไหม มาสิกูการันตีเลย2อย่างที่มึงจะได้ ตำแหน่งเอาไปเลย2ตำแหน่ง นะฮะคุณคิดว่าคุณปรินาควรมาประกวดมิสแกรนด์ไหมพิมพ์เลยกูให้มึง2ตำแหน่งตำแหน่งแรกมึงภูมิใจชิบหายเลย นางงามมารยาท3ได้แก่ปรินาไกรคุป กูคนจริงนะเว้ย กูคนจริงกูไม่ได้กลัวมึง มึงจะเล่นกูแบบกฎหมายไหนกูก็ไม่กลัว กูก็ไม่กลัว เพราะมึงทำให้กูรู้สึกด้อยค่าจากคำว่าสมเพศมันจบแล้วและมึงใส่ร้ายกูเรื่องมิสแกรนด์สมุทรสาครมันจบแล้วต่อให้มึงป้องกันตัวเองว่าตามที่เขาพูดมาแต่มึงไม่มีสิทธิ์พูดกับสื่อ ยังไงมึงก็โดนกูให้มึงไปตำแหน่งหนึ่งแล้ว ตำแหน่งนางงามมารยาท3อันนี้จำเป็นต้องให้ และรางวัลต่อไป รางวัลขวัญใจหมาขี้เลื้อน กูจะเอารูปพ่อมึงกับหมา มาเป็นสายสะพายถูกใจมึงไหม ปารีนาถูกใจไหมกูว่านะมึงกับกูเหมาะกันที่สุดเลยเพราะว่ามึงด่าดาราคนอื่นได้ทุกวันกูแม่งโคตรเจ็บแค้นแทนดาราเลยให้ตายเถอะดาราฝั่งนี้นะไม่ใช่นกหวีดกูบอกแล้วให้มึงไปเล่นกับพวกดารานกหวีด แต่ดารานกหวีดมันก็ไม่เล่นหรอกมันมีหน้าที่เป่าเพื่อปฏิวัติอย่างเดียวแล้วมันก็ไป นะกูให้มึง2ตำแหน่งนางงามมารยาทซามกับขวัญใจ หมาขี้เลือน ดวงมึงตกแล้วล่ะ ประยุทธ์ประวิตรเขาคงรู้สึกได้แล้วว่า ถ้ามึงเลิกมึงแอคมากเกินไปเนี่ยมันยิ่งพังกันไปใหญ่ เจ้าสัวก็บอกแล้วว่าให้เอาอะไรบางอย่างออกจากเรือบ้างนี่ไงเจ้าสัว ขยะ รีไซเคิลไม่ได้ด้วยรีบเอาไป เนี่ยกูว่ามึงพวกมึงเป็นขยะ 1,000,000%กูบอกแล้วนะมึงอย่าเล่นถ้ามึงเล่นดาราในวงการบันเทิงมึงเจอกู ไม่ว่าใครก็แล้วแต่แต่ถ้ามึงจะเล่นเชิญเล่นดาราเป่านกหวีดของพวกมึงมึงเป่ามาปฏิวัติมามึงทำทุกอย่างนะ มึงไปเล่นกันเองกูแนะนำให้คนหนึ่งอ่ะกูแนะนำ ลูกเกดเมธานี กูชอบมากคนนี้ กูรู้นี่เหมาะเขาบอกว่าเขาเป็นโอ้โหตัวแม่นางงามเขา train Miss Universe นะมึงนะ เขาเก่งนะลูกเกดเมธานีไงเห็นเป่านกหวีดคาปากเนี้ยปิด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 นี่เหมาะกับมึงไปเล่นกันไปเล่นกันไปเล่นในถูกที่ไปไกลๆไปไกลๆประเภทหวักมือปฏิวัติ หวักมือปฏิวัติมึงหวักมือปฏิวัติ แล้วยังไง ปฏิวัติเสร็จมึงก็ได้ทั้งนั้นแหละกูจะขำ กูอยากจะขำ ปฏิวัติเสร็จพวกมึงก็ได้นั่นน่ะ พุทธิพงษ์ปุณกันได้ละก็ได้ตำแหน่งก็เป่านกหวีดจนแทบจะตายไม่ได้ได้ไงหมอยงก็เป่านกหวีดไม่ได้ยังไงมันต้องได้สิไม่ได้ตายนะมันต้องคอมเพนเซตกันนิดหน่อย ต้องได้สิทุกคนต้องได้โหเหนื่อยจะตายไม่ได้ได้ไงมึงไปดูมาปะ จิตรพัฒน์พิรมภักดีเป่าไหมนกหวีดเป่าแทบตายโอ้โหมันจะไม่ได้ได้ไงมันต้องได้สิต้องได้นี่ไง เนี่ยพวกมึงไปเล่นกันเลยไปไกลๆไปไกลๆไปมึงอย่ามายุ่งกับพวกกูพวกกูเป็นพวกต่ำๆน้อยเนื้อต่ำใจกูหนวกหูกับนกหวีดมากทำไมกูถึงบอกว่ากูเกลียดคนเป่านกหวีด เพราะนกหวีดมันไม่ใช่วิถี มึงบ้ามึงเป่าให้เขาปฏิวัติแล้วทุกวันนี้มันเป็นยังไง เขาขอเวลาเท่าไหร่กูอยากจะขำมึงไปเล่นเลยปะสายนางงามแนะนำให้ไปเล่นลูกเกดเมธานีเขาบอกว่าเขาเป็นตุ่มแม่มิสยูนิเวิร์ส เขา train เรื่องนี้ไว้คุยกันทีหลัง อย่าลืมนะแม่มีอยู่ช่วงหนึ่งกูจำได้นะข่มเหงเวทีกูนัก ข่มเหงเวทีกูนักกูจดไว้หมดแหละกูเป็นคนไม่ลืม เพราะกูเกิดมาปากกัดตีนถีบไม่มีใครเคยช่วยกู และกูพูดความจริงทุกอย่างกูสัญญาว่ากูจะซื่อสัตย์จริงใจใช้สมองกูบอกแล้วปลวกตัวเดียวบ้านไม่พังเชื่อผมปลวกเป็นร้อยเป็นพันล้านบ้านพังแน่นอน และมึงอย่าปฏิเสธนะ ในความสิ่งที่มึงทำเอาไว้ ทำไมกูถึงไม่ชอบนกหวีดเพราะนกหวีดเป่าให้ปฏิวัติ และปัญหามาถึงชีวิตพวกกูจนถึงทุกวันนี้กูเสียเงินซื้อโมโดน5กี่แสนก็เพราะมาจากปากนกหวีดของคุณลูกเกดมึงนะส่วนหนึ่งอ่ะกูถึงต้องพูดไง กูจะสร้างแบรนด์มิสแกรนด์มึงก็หยามน้ำหน้าเอามิสยูนิเวิร์สมาด่ากู มึงจะบังคับนางงามเดี๋ยวกูหยุดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก่อนมันคนละเรื่องกัน เดี๋ยวก่อนกูเก็บไว้หมดละมึงไม่ต้องห่วงกูเก็บ เพราะผลกระทบในชีวิตของพวกกู มันไม่ใช่เรื่องที่มึงจะต้องสร้างไม่ใช่ธุระ แต่ถ้ามึงสร้างแล้วกูก็ไม่ได้ว่ามึงแต่มึงต้องรับผิดชอบมันอย่าแถ ฝากไว้ด้วยปรินา กูให้มึง2ตำแหน่งไหนๆก็พูดมันสายนี้แล้วนางงามมารยาทสาม และขวัญใจหมาขี้เลือนวงเล็บพ่อมึงยิงหมาตาย6 นัด ทุกคนต้องมีชีวิตรอด แม้กระทั่งหมาขี้เลือนข้างถนน ไม่ใช่ความผิดของมัน ที่มันต้องตาย แต่ความผิดของพ่อมึงจันไล อีตระกูลไก่คุบ อีตระกูลฆ่าหมาพิมพ์มาไว้ อีตระกูลแดกป่า มึงคิดยังไง มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงเพ้อมากไหม มึงด่าดาราทำไม มึงเพี้ยนหรือเปล่า มึงมีอะไรผิดปกติไหม กูแนะนำให้มึงไปเขียนคิ้วใหม่คิ้วตกดวงก็ตก มึงเอาป่าของประเทศกูไปทำไม และเรื่องป่ามึงก็ไม่มีวันจบ เพราะคนที่มึงเลียก็คอยปกป้องมึงอยู่